3 2 1รีวิว การทำงาน ของน้องโอเลย ตัวนี้มีการเปลี่ยนพื้นบน เปลี่ยนพื้นล่าง เปลี่ยนซุ้มหน้าแล้วเปลี่ยนตัวการ์ตูน ดูสภาพ สภาพ ก็ แข็งครับแข็ง แข็งได้แข็งดี หรือแผ่นบนออก แล้วก็จะรื้อพื้นล่างออก แต่ผ้าดึงทรงก็ยังใช้ได้อยู่ ไม่ต้องกวาดออกตัดเลย
ตัดอันใดตัดพลัง
เนี่ย
ตัดไปฮอดระยะใด
ตัดจนสุด สุดตรงนี้รอยต่อเนี่ย ต่อด้านหลังอ่ะ ถ้าไม่เอาแผ่น ข้างล่างออก ก็จะเป่าไม่ขึ้น บางครั้งเราต้องให้ผู้ชำนาญการตรวจงาน ถ้าทำไม่จบเราก็ต้องบอกว่ามันไม่จบ ถ้าอยากให้จบต้องเปลี่ยนครับเพราะว่าลมมันออกข้างล่างเยอะ ส่วนตัวนี้ก็ พรุ่งนี้ก็จะได้เป่า คิดว่า
พรุ่งนี้เวลาเท่าไหร่
ก่อนตีหนึ่งถือว่าพรุ่งนี้อยู่ ส่วนวัสดุของเราก็สั่งมา เตรียมพร้อมเกรด A ครับ เตรียมการเปลี่ยนพื้น ขอบคุณครับ